เป่าเป่า เฮ้ย เป่าเป่า เฮ้ย <laughs> อะไรอ่ะเป่าเป่า เฮ้ย ไปไหนคะ เฮ้ย <laughs> สะดุ้งอะไร เฮ้ย <laughs> เป่าเป่าเฮ้ย <laughs> จะไปไหนทำไมไม่นอน4 ทุ่มแล้วเฮ้ยอ้าวยัง เฮ้ย เป่าเป่าคะเฮ้ย
爸爸คะเอ้ย
อ้าว ตุย เป่าเป่าเฮ้ย เออ
โอ้โหจำหัวทองนี่เป็นพ่อหรือเปล่าลูก
เฮ้ย พ่อเองนะ
นี่นะพ่อ
คนนี้ไม่ใช่
ป้าป้า ป้าป้าเอ้ย
อ้าวเดี๋ยวดูหัวทองคำนะเอ้ย ชอบมากเลยนี่คือ
ชิบหายแล้วกู
พ่อเองพูดว่าพ่อเร็ว เอ้ย ตลกอะไรขนาดนั้นวะ เป่าเป่า
ป้าป้า
เขารู้จักหนูด้วยเหรอวะ
6个月爸爸。
มีคนรู้จักหนูด้วย เอา เป่าเป่า เป่าเป่าค่ะ เอ้ย